ครับผมชื่อนายปรีชาวิชัยผินชื่อเล่นชื่ออาร์ต ลูกเสือมัคคุเทศก์รหัส 13508 ครับ จังหวัดอุดรธานีอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ตำบลอุ่มจานครับ วันนี้ผมจะพานักท่องเที่ยวมาชมท่าเรือทะเลบัวแดงบ้านดอนคงครับ ไปชมกันเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือทะเลบัวแดงบ้านดอนคงนะครับ เป็น ที่สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของอำเภอขึ้นชื่อของอำเภอประจักษ์ศิลปาคม แถวนี้ จะขึ้นชื่อเรื่องท่องเที่ยวมากเลยนะครับ จะมีบัวแดงถึง เดือนมกราคมครับ จะเป็นช่วงหน้าหนาว บัวนี่จะสวยมากเลยครับ นี่จะเป็นท่าเรือนะครับ จะมีเรือรองรับแต่ว่าช่วงนี้เขายังไม่เปิดท่าเรือเลยนะครับ ท่าเรือที่เขาใช้กันครับไอเรือลำเล็กก็เป็นนี่ครับตัวอย่างนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก300 บาทนั่งได้2 คนครับ เรือลำใหญ่เขายังไม่เอามา เลยครับได้จะเป็น500ครับนั่งได้6 คน ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อของที่ชาวบ้านนับถือสักการะมากก็คือหลวงปู่กำครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็มาถึงแล้วนะครับ หลวงปู่กำ อายุ มากกว่า1,000 ปีนะครับ นี่ก็จะพาไปกราบไหว้เข้ามาข้างในเลยครับ นี่ก็คือ ที่เขาเอาไว้กสักการะบูชาที่คนต่างถิ่นเข้ามาไหว้หลวงปู่กำนะครับ นี่ก็คือพวกพระนี่ เข้ามาเลยนะครับ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ศาลกา ไหว้หลวงปู่กำ ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือชาวไทยหลั่งไหลเข้ามา สักการะ นะครับ นี่ก็คือวิหารของท่านนะครับ นี่ ยังไงครับ เอาครับ ประวัติหลวงปู่กำนะครับ ที่ผมได้ยินมาที่ถามชาวบ้านมา หลวงปู่กำเป็นพระพุทธรูปโบราณหล่อด้วยทองสำริดนะครับ อายุมากกว่า 1,300 ปีนะครับ จากผมที่ ผมไปถามผู้ เฒ่าผู้แก่มา พบเจอที่ท่านลอยน้ำมาครับ มีตะไคร่น้ำเกาะปกเปื้อน แล้วก็ ชาวบ้านเลยพากันมา ขัดถูออกเลยครับ เลยตั้งชื่อ ว่าหลวงปู่กำนะครับ ที่ผมได้ยินมาก็ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้ผมก็ ขออภัยที่พูดผิดพูดถูกนะครับ ผมเป็นตัวแทนมัคคุเทศก์ จังหวัดอุดรธานีอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ตำบลอุ่มจานนะครับ ผมก็ขอลาแค่นี้นะครับ มีเรื่องที่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ก็สวัสดีครับ ขอลาก่อนนะครับ